เครื่องเจียนะครับ
เครื่องเล็กกระทัดรัดรอบสูง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ครับจากเพจปั๊มลม Puma ครับ
ผมช่างปุ้ยครับ
ครับพี่ปุ้ย
ครับ
วันนี้นะครับเรามีสินค้าตัวใหม่จาก Puma มาแนะนำนะครับจะเป็นเครื่องเจียนะครับรุ่น AT เจ็ดศูนย์สามสาม เอ็กซ์ นะครับพี่ปุ้ยอยากจะให้พี่ปุ้ยช่วยแนะนำหน่อยว่ามันมีดียังไงบ้างครับ
ได้ครับ ตัวนี้ก็มาดูดีไซน์ก่อนนะครับ ดีไซน์ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยครับทนน้ำหนักเบา แล้วก็ทำความสะอาดง่าย ก็เครื่องเล็กกระทัดรัด แล้วมีตัวไกกดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไกกด safety อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำรอบได้สูงสุดถึง สองหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีเลยทีเดียว
อืมครับสูงมากๆเลย
ครับ รุ่นนี้นะครับก็จะใช้ลมเฉลี่ยประมาณ ห้า ซี เอฟ เอ็ม หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลิตร
อ๋ออย่างนี้ต้องใช้ปั๊มลมประมาณเท่าไหร่ครับพี่ปุ้ย
ก็ตั้งแต่สองแรงขึ้นไปเลยครับ
คราวนี้นะครับก็อยากจะให้พี่ปุ้ยเนี่ยทดสอบสินค้าให้ดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกัน นี่ครับก็จะเป็นตัวล็อกตัวนี้ เราต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อน แล้วเราถึงจะกดได้
อืม
ถ้าเราไม่ปลดล็อกเนี่ยก็คือจะไม่ได้
อ๋อครับก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัว safe ความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง
ครับผม
ครับนี่ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้
อืมครับโอเคครับ อืมรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับเสียงก็ไม่ดังมากก็ถือว่าน่าใช้นะครับ
ใช่ ครับ
ทีนี้ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างครับพี่ปุ้ย
ก็ตัวนี้นะครับก็จะใช้ในอุตสาหกรรมแม่พิมพ์
ครับอืมครับ
แล้วก็จะเป็นในอู่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ได้
ครับ โอเคครับพี่ปุ้ยรบกวนช่วยสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าข้อดีมีอะไรบ้าง
ได้ครับ ตัวนี้นะครับ วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอย เครื่องเล็กกระทัดรัด แล้วมีตัวไกกดตัวนี้จะมีตัว safety ด้วย รอบสูง สองหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ตัวนี้นะครับก็ใช้ลมเฉลี่ยประมาณ ห้า ซี เอฟ เอ็ม หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลิตร ปั๊มลมที่เหมาะนะครับ ก็สองแรงขึ้นไป ก็จะประมาณนี้ครับ
และที่สำคัญนะครับพี่ปุ้ยตัวนี้นะครับก็จะมี nameplate นะครับบน nameplate ก็จะมี serial number ด้วยนะครับก็คือสำหรับเครื่องมือ
ครับ
Puma ทุกรุ่นนะครับหรือทุกชิ้นนะครับก็จะมี serial number นะครับเพื่อที่จะเอา serial number นี้ไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทีมนะครับซึ่งเป็นการลงทะเบียนรับประกันสินค้าของ
ครับ
Puma นะครับและภายในแอปพลิเคชันทีมนะครับก็จะมีข้อมูลสินค้านะครับพี่ปุ้ย
ครับ
รวมถึงกิจกรรมต่างๆอีกมากมายจากทางบริษัทเลยครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ที่แฟนเพจปั๊มลม Puma นะครับหรือจะเป็น website Puma Thailand นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับและสำหรับใครที่อยากเห็นสินค้าตัวจริงครับพี่ปุ้ยก็สามารถมาชมสินค้าได้ที่บริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมนะครับโชว์รูมของเรานั่นเองซึ่งตั้งอยู่บนถนนวรจักรสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะมีสินค้าตัวไหนมาแนะนำจะมารีวิวนะครับก็ฝากติดตามกันที่channel
ครับ โชว์รูม ครับ
ของธีรวัฒน์กรุ๊ปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ